เพราะช่วงที่ วันหวยออกเนี่ยผมจะกินอาหารที่เป็นเส้นจะเสริมโชคลาภจะทำให้เราดวงดี ทำให้เรามีโชค
ทำให้เรามีแฟนด้วยไหมคะ
สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการต้องไปโดนนะครับและ EP นี้นะครับต้องขอบอกว่าเป็น EP ที่ 6 แล้วเลข 6 เป็นเลขของเงินและช่วงนี้นะครับก็ใกล้จะหวยออกแล้วด้วยดังนั้นนะครับผมจึงอยากจะแนะนำให้ทุกคนทานอาหารที่เป็นเส้นเพื่อเสริมโชคลาภนั่นเองแน่นอนครับและอาหารที่เป็นเส้นร้านไหนนะที่จะอร่อยร้านไหนนะที่จะแนะนำให้ทุกๆคนมาทานนี่เลยครับร้านนี้เลย หมี่ปลาน้ำยาปูชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าหมี่ปลาเส้นหมี่น้ำยาปูก็หมายความว่าเป็นขนมจีนผมจะชอบกินขนมจีนมากๆเลยในวันที่หวยออกหรือวันไหนที่อยากจะมีโชคมีลาภอยากจะเสริมทรัพย์เนี่ยจะต้องทานขนมจีนก่อนเลยซึ่งร้านนี้เหมาะมากอยู่แถวโชคชัย 4 ทำเลที่ตั้งเนี่ยอยู่ตรงข้ามกับโรงพยาบาลเปาโลโชคชัย 4 และวันนี้นะครับผมไม่มาทานคนเดียวทานคนเดียวก็ต้องบอกว่าชมว่าร้านนี้อร่อยต้องมีแขกรับเชิญอีกหนึ่งท่านมาเป็นสักขีพยานในการต้องไปโดนวันนี้คนนี้กำลังมีกระแสเลยนะครับเดี๋ยวเราจะมาคุยกับเขากินไปด้วยคุยไปด้วยเป็นใครไม่ได้ครับน้องแม็กเดอะสตาร์4นะครับเดี๋ยวเราไปเจอกับน้องแม็กเดอะสตาร์4กันครับผมมาเลยครับ เอาละครับแล้วเราก็พบแล้วครับกับแขกรับเชิญของเราน้องแม็กเดอะสตาร์ อ้าว แล้วมาฉีกแข้งฉีกขาอะไรตรงนี้เนี่ย
เอา สวัสดีครับพี่เดย์สวัสดีครับ ต้องวอร์มก่อน
อ๋อน้องแม็กฉีกขา น้องแม็กฉีกขานั่นเอง
<laughs> สวัสดีครับอุ้ยกล้องเต็มเลย
นะครับ น้องแม็กเดอะสตาร์นั่นเองครับผม แขกรับเชิญของเราวันนี้เมื่อกี้เห็นท่าฉีกขาแล้ว
กลัวพี่เดย์ไม่อิ่ม กับข้าวที่อยู่ตรงนี้เดี๋ยวไม่อิ่ม
180 องศามากเลย
มากกว่านั้นอีกครับ
เอาอย่างนี้ไหนๆก็ฉีกขาแล้วแล้วฉีกขา
ครับ
present ตรงนี้เลย
ได้ครับพี่เดย์มา
นะครับฉีกขา present ตรงนี้เลยนะครับว่าเป็นอย่างไร
คือผมจะบอกก่อนว่าทุกคนเห็นผมฉีกขาพร่ำเพรื่อเนี่ยมันมีเหตุผลนะคือเราเป็นครูสอนเต้นเราไปสาย healthy การฉีกขาครั้งหนึ่งเนี่ยทำให้อายุเราเนี่ยเด็กลงเด็กลงด้วยนะเพราะมันทำให้เลือดไหลเวียน
จริงเหรอ
จริงฉีกเลยเหรอฮะสอนพี่เดย์เดี๋ยวพี่เดย์มานี่มา
เอาเลยครับมันไม่ ฉีกไม่เป็นฉีกไม่เป็น
สมมติมานี่มานี่ สมมตินะอย่างนี้นะเวลาผมสอนนักเรียนเด็กยกขึ้นมาอย่างนี้
เป็นนักเรียน โอ้
นี่
โอ้
แล้วตอนที่เราอายุมากขึ้นเรื่อยๆอ่ะร่างกายเราก็ไม่เจ็บปวดด้วยเพราะมันทำให้เลือดไหลเวียนใช่เกาเกิลไม่ถามหา
เลิศ
ครับ
ถ้าอย่างนั้นโชว์เลยครับ
จริงเหรอฉีกเหรอครับ
ทางบ้านอยากเห็น
สมมติโต๊ะเขาจะล้มไหมสมมุติว่าเวลาเราก่อนจะเต้นก่อนจะเข้าคลาสอ่ะ
ครับ
หรือออกกำลังกายก่อนวิ่งก่อนเล่นกีฬาก็แล้วแต่สังเกตนักฟุตบอลก็จะชอบวอร์มขาเหมือนกันแต่อาจจะไม่ได้ฉีกเท่าเราก็หาบาร์จับอย่างนี้ยกอย่างนี้ อย่างนี้อย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยครับใช่เดี๋ยวเป้าขาด
แล้วก็มาร้านนี้แล้ว
ครับ
โพสแบบฉีกขา
present เลยใช่ไหม
present หน่อย
ได้พี่
นะครับ present ร้านนี้หน่อย
นิดนึงนิดนึงขอซ่อมมานึงนะครับ ให้มันดูกินจริง ไม่หรอกมันดูเซ็กซี่
เอ้ย
เน้นสวย
เน้นสวยแล้วก็ขายของหมายถึงขายอาหารในจานนะครับ
ห่อหมกมาแล้ว
ว้าว
จากที่รสชาติไม่เผ็ดกลายเป็นเผ็ดร้อนขึ้นมาเลย
โอเค
ครับขอบคุณครับ
แบบท่าไหนมัดใจแฟนได้ไหมในการฉีกขาของเรา
มัดทุกเอาจริงแค่เดินแค่เดินก็มัดแล้วอ่ะ
กับข้าวพร้อมแล้วอยู่ตรงหน้านี้เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับร้านนี้ร้านหมี่ปลาน้ำยาปูเห็นเขาว่าแซ่บเห็นเขาว่าอร่อยคุณผู้ชม น้ำยาปูเนี่ย ปูจริงๆ นี่
ผมชิมน้ำยาปูก่อน
ปูล้วนปูเน้นๆเลย
ปกติทานเผ็ดไหมคะ
เผ็ดมากเป็นคนเชียงใหม่ที่ทานเผ็ดมาก
เขาเป็นคนเชียงใหม่
คนเชียงใหม่ใช่ครับคือปกติเนี่ยผมชอบกินน้ำเงี้ยว
ครับ
น้ำเงี้ยวมันจะไม่ค่อยเผ็ดมากแต่เราก็จะใส่แบบพริกป่นเยอะๆอะไรเงี้ยเป็นคนติดทานเผ็ดกินอาหารใต้กินอาหารอีสานอะไรเงี้ยชอบมากแต่ที่นี่เหมือนรวมทุกภาคป่ะครับ
ใช่ค่ะจะออกแนวใต้ๆหน่อย
เดี๋ยวชิมน้ำยาปู
เดี๋ยวลองนะครับ
นะครับ
ข้นเนาะ
ใช่
เข้มข้นมากครับ
เผ็ดเผ็ดเกินไปไหมคะหรือว่าพอดีหรือว่า
พอดีเลยนะครับกับข้าวอร่อย
อร่อยจริงหรือเปล่า
อร่อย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 
อร่อย
นี่อะไรครับ กุ้งพริกเกลือ
เกลือใช่ครับ
ลองนะ กรอบ มัน
อ่ะปูกุ้ง
เน้น
คั่วพริกสดนะครับ ครับตั้งแต่เช้ายังไม่ทานข้าวเลย
ๆเอาผักไหม
ผักดองใช่ไหมครับ
ผักดอง
ดองเอง
ว้าว
แล้วผมจะโดนดองปะเนี่ย
อืม
ปกติพี่เดย์ชอบทานอาหาร ภาคไหนครับ
นี่ชอบกินขนมจีนเนี่ยเลยแต่เมื่อกี้ ทานกับผักดองเข้ากันเลยนะครับ อร่อยมาก คุณผู้ชม ถ้าผ่านมาแถวนี้นะครับต้องผ่านมาเลยแหละ โชคชัย4ตรงข้ามของโรงพยาบาลเปาโลโชคชัย4ร้านนี้เลย นะครับต้องมาที่ร้านนี้เลยครับร้านหมี่ปลาน้ำยาปู
น้ำยาปู
ของเขา ดีจริงๆครับ อร่อยด้วยถ้าใครกินเส้นจะเสริมโชคลาภครับผมนะ
ยังผมแย่งเลยนะ
<laughs> เพราะช่วงที่ วันหวยออกเนี่ยผมจะกินอาหารที่เป็นเส้น
อ๋อไม่จำเป็นต้องเป็นตรุษจีนอย่างเดียว
ไม่จำเป็นครับ กินอาหารที่เป็นเส้นเนี่ยจะเสริมโชคลาภนะครับจะทำให้เราดวงดี ทำให้เรามีโชคนะครับผม
ทำให้เรามีแฟนด้วยไหมคะ
คนละเรื่อง อร่อย
อร่อย
น้องแม็กเดอะสตาร์4ที่จำได้ว่าสมัยประกวดอ่ะเคยดูนะเพราะตอนนั้นน่ะ
ครับ
อันนี้ไม่ได้ พูดเปรียบเทียบนะ
ครับ
เราเชียร์แก้ม
โอ้แก้มเนาะต้องมา
เพราะเธอแบบ
ที่ผมก็เชียร์
หัวฟูหัวหยิกแล้วก็ คนใต้
ดูเป็นดูอลังการทั้งเสียงทั้งแบบคือเขาดูสง่าเนาะ
ใช่ ใช่ใช่น้ำเสียง
รุดพี่รุดอีก
ใช่
คือตอนนั้นตัวแม่อยู่สองคนนี้มาทุกคนเงียบเอาจริงพี่แก้มพี่รุดนะ
ใช่
แย่งงาน
<laughs>
ไม่แต่ต้องบอกว่าอัลบั้มที่ขายดีอะพอเราเป็นหนึ่งเพลงในอัลบั้มอะทำให้เราได้เงินไปด้วยไงพอเพลงพี่แก้มพี่รุดขายดีปุ๊บเราก็ได้ส่วนแบ่งไปด้วยสบายสบาย
ที่ว่า รักแท้อะไรนะเธอได้ซ้อนให้รู้ว่าความผูกพัน
ใช่ครับ ใช่ตอนนั้นเราหวังว่าเฮ้ยขอที่3เถอะนะขอให้ได้โชว์แบบเพลงที่ร้องและเต้นเถอะเอาวิกล็อกตกรอบ
แต่ว่าสัปดาห์ที่3ถูกไหม
ที่ต้องคัดออกแล้วสัปดาห์ต่อไปเป็นวิกเต้นแล้วอะคือเราแบบเสียดายนะ จะได้โชว์เพลงที่เป็นเราสักหน่อยเต้นๆตอนนั้นเตรียมไว้ละเพลงของพี่มาช่า
รักเธอแล้ว
อ๋อ
<laughs> ไม่เราอยาก
<laughs>
<laughs> ไม่ใช่คือเราอยากจะแบบเฮ้ยโชว์ในความเป็นเพลงของผู้ชายดูว่าเฮ้ยถ้าเอาเพลงพี่มาช่าเพลงอะไรนะหัวใจเลยนะ
อ่า
เพลงอะไรรักเธอ
Music Lover อ่า
Music Lover ในเวอร์ชันผู้ชายมันจะเซ็กซี่แบบไหนคือเราอยากจะให้คนเห็นอีกมุมหนึ่งเหมือนกัน
อ่า อ่า
ไม่ได้ความฝันสลายตกรอบวิกล็อก
อืม อืม
ยาปู
เดี๋ยวพี่ให้ชิม
ครับ
หมี่ปลานะครับนี่
ขอบคุณครับอ๋อตามชื่อร้านหมี่ปลาน้ำยาปูที่เราเพิ่งกินหมดไปครับผม
อืม ใช่ ใช่แล้ว
ขอบคุณครับ
ครับ
ลองนะรสแบบไม่เคยกิน
เป็นไง
รสเหมือนอะไรอ่ะ อร่อยครับ
อันนี้มันคือเส้นที่ทำมาจากปลา
จากปลาแต่รสชาติมันเหมือนอาหารอะไรพี่เหมือนอะไรผัดแห้งเหมือนกระเพาะปลาผัดแห้งอะไรอย่างงี้ป่ะหรือเปล่าใช่ป่ะ
อืม อืม ใช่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 
เนาะผมรู้สึกนะ
รสชาติประมาณกระเพาะปลาผัดแห้งครับ
ดีครับแปลกเลยครับ สมมติถ้าแบบ กินอะไรเบื่อๆนึกอาหารไม่ออกเนาะสมมติกินกะเพราทุกวันก็เบื่อ มาที่นี่ก็หลากหลายครับ เป็นอาหารที่แบบอย่างเราคนเชียงใหม่อ่ะ มันก็เหมือนได้กินอะไรแปลกๆมากขึ้น อร่อยอ่ะ
ครับ
เขาบอกว่าอันนี้อร่อยมาก
เหรอ
ไม่ได้แต่มันคืออะไรไม่รู้
คือหมี่ผัดปากพนังค่ะ
อร่อย
ตกเลย
เข้าประเด็น
ครับ
กับประเด็นที่เป็นข่าวคราวอยู่แบบเนี้ย น้องแม็กคิดยังไงถึงโพสต์ลงไป
แล้วจะบอกก่อนว่า จริงๆเป็นเรื่องที่เราเก็บไว้ 3-4 ปีแล้วแหละ
ครับ
คนหลายคนสงสัยว่าแล้วทำไมเพิ่งออกมาพูดเป็นคำถามที่เวลาเราเห็นในคอมเมนต์ในโซเชียลจะเยอะมากไม่ได้เยอะมากประมาณนึงว่าทำไมเพิ่งออกมาพูดทำไมแม็กต้องเหยียบคนทำไมออกมาพูดตอนนี้ก็ไม่ถูกนะ
ครับ
เราจะบอกก่อนว่าถ้าย้อนเวลากลับไปอะครับเมื่อ4 ปีที่แล้วถ้าเราออกมาฟาดฟันเขาหรือเราโพสต์อะแล้วเขาเป็นคนของสังคมคนหนึ่งที่มีชื่อเสียงมาก
ครับ
เพื่อนๆพี่ๆเขาก็เยอะอะไรเงี้ยครับเราคงจะโดนถล่มไม่น้อยอะไรเงี้ยผมว่าผมใช้สติ แล้วก็ใช้ความอดทนที่แบกรับไว้4 ปีอะ
ครับ
ผมว่ามันทรมานกว่านะ แล้วมันถึงเวลาแล้วแหละที่เราควรจะพูดออกมาจังหวะคนเราใครจะมาบอกว่าเรามาเหยียบคนหรือว่าทำไมเพิ่งออกมาพูดคนเรามีความคิดที่ต่างกันอยู่แล้วมีจังหวะในการจะทำอะไรก็แล้วแต่ที่ต่างกันเพราะฉะนั้น อย่าเอามาตรฐานของตัวเองมาบอกว่าทำไมเพิ่งมาพูด คนเรามันผมว่าผมทรมานนะเก็บไว้4 ปีแล้วเพิ่งมาพูดอ่ะมันทรมานมากกว่าอีกนะกับคนที่เขาแบบไม่สนใจใครเลยไม่แคร์ ว่าใครจะเป็นยังไงฉันจะพูดคำนี้แล้วจะทำไม บางครั้งคำพูดมันทำลายจิตใจคนได้ครับ
แล้วตอนนี้น้องแม็กทำอะไรอยู่ครับ
ตอนนี้ก็จริงๆกำลังมีซีรีส์วายครับแต่ว่าด้วยสถานการณ์โควิดเนาะก็มีการปรับเปลี่ยนเวลากันไปแต่ว่าบวงสรวงไปแล้วอะไรเงี้ยก็ขออุบไว้ก่อนว่าเรื่องอะไรแล้วก็ตอนนี้ก็มีอาชีพช่วงที่เป็นโควิดที่ผ่านมาเวลา1 ปีที่ผ่านมานี้เป็นอินฟลูเอนภาษาอังกฤษผมได้ดีด็อกนะพี่ถ้าผมพูดผิดเป็นเหมือนนักรีวิวโรงแรมครับผมก็โอ้เดือนหนึ่งผมจะรับรีวิวประมาณ 1-2 โรงแรม3โรงแรมคือเต็มที่
ครับ
ก็เนี่ยครับมีคิวยาวตลอดเลยครับก็คือเหมือนเป็นการกระเตื้องให้เศรษฐกิจของโรงแรมดีขึ้นด้วยคือผมจะบอกก่อนว่าบางที่ผมก็ไม่อยากรับเงินเขาบางคนเข้าใจว่าผมจะได้เงินเยอะไงเวลาไปรีวิวบางที่ผมไม่ได้นะเพราะว่าผมรู้สึกว่าเฮ้ยช่วยเขาเถอะเจ้าของโรงแรมเขายังต้องจ่ายเงินพนักงานกี่คนอะไรเงี้ยเราได้ไปกิน ได้ไปเที่ยว ผมว่าบางครั้งมันก็คุ้มสำหรับเราแล้วอะไม่ต้องไปเสียเงินค่าเที่ยวค่ากิน
ครับ
อะไรอย่างเงี้ยผมว่าดีกว่า บางที่ถ้าเขาเห็นว่าอยากจะใส่ซองให้เราก็แล้วแต่ทางโรงแรมแต่ละที่เลยผมจะไม่แบบพี่ต้องให้ผมเท่านี้เท่านี้นะไม่เราแล้วแต่ทางผู้ใหญ่ทางเจ้าของอะไรอย่างเงี้ยครับ
เห็นว่าเป็นครูสอนเต้นด้วย
เป็นครูสอนเต้น
เต้นอะไรได้บ้างครับที่เราสอน
เดิมนี่ผมเป็นฮิปฮอปมาก่อนครับเป็น street jazz ก็คือเป็นแนวแบบเหมือนเด็ก ที่เต้น cover กันเลยก็จะเป็นพวก street
ครับ
แล้วก็พอมาเข้ามหาลัยที่มศประสานมิตรเอกนาฏศิลป์สากลนี้ครับเราก็จะต้อง เรียนพวกเรื่องพื้นฐานการเต้นก็แน่นอนก่อนที่เราจะเต้นอะไรก็ได้ก็แล้วแต่การเรียนแจ๊สบัลเล่เนี่ยสำคัญ
ครับ
ฝรั่งเนี่ยต้องเต้นในทุกอย่าง คือมันคือพื้นฐานที่ดีอะครับเหมือนปรับโครงสร้างในร่างกาย ถ้าเรามีพื้นฐานที่ดีเราจะเต้นอะไรก็ได้ อย่างผมอย่างเงี้ย จะเต้นแนวไหนก็เต้นได้หมด เพราะว่าเราได้มีกล้ามเนื้อที่ดีแล้ว เราเต้นบัลเล่ได้แจ๊สได้ contemp ได้ อย่างหลายคนจะเห็นว่าทำไมชอบฉีกขาอะไรอย่างเงี้ยคือมันไม่ได้ว่าอยู่ๆมาแหกขาพร่ำเพรื่อนะ คือจริง ๆ แล้วเวลาเราเรียนเต้นอ่ะ มันไม่มีใครมานั่งถ่ายภาพให้ เราก็เลยตั้งกล้องเองถ่ายภาพตอนทำเป็นโยกขาอะไรอย่างเงี้ยแหละแล้วพอลงปุ๊บอ้าวเฮ้ยคนชอบคนแบบพี่แม็กอยากฉีกได้บ้างจังอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้ อ๋อมันเป็นแบบ อ๋อเราทำแบบนี้แล้วคนชอบเหรอดูแบบดูสุขภาพดีเหรอเราก็เลยทำอย่างนี้มาตลอดครับ
ครับผมก็ อาหารอร่อยๆเยอะแยะมากมายเลยนะครับ แต่อีกหนึ่งเมนูครับนี่ครับ ส้มตำทอดนะครับนี่ ส้มตำทอด นี่ แล้วก็ราดน้ำนะครับ นี่ อร่อย ส้มตำทอด
ปกติพี่เดย์ก็ทานเผ็ดไหมครับชอบทานเผ็ดไหม
ก็ทานได้ทานเผ็ดเผ็ดกลางๆ <laughs> อร่อย
เมนูในเมนูทั้งหมดอ่ะยกให้ไหนคือ number one
อันนี้เลย
น้ำยาปูนะครับ
น้ำยาปู หนึ่งเลย นะครับ สอง ส้มตำทอด นะครับ สาม อันนี้ และ
ที่ขาดไม่ได้เนาะ
ที่ขาดไม่ได้
ครับ
ที่ลืมไม่ได้เลยก็คือหมี่ปลานะครับ อร่อยมากๆนะครับ ต้องไปโดนอย่าลืมมาโดนด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมกับน้องแม็กซ์นะครับต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนเดี๋ยวเรามา
กินกันต่อ
ตอนนี้กันต่อนะครับ ก็ลาไปก่อนนะครับผม
ครับสวัสดี
บ๊ายบายสวัสดีครับ